สวัสดีจ้า แม่เนียมมาแล้ว เบิ่งดู สิพาเฮ็ดหยังนี่ ซุปบักเขือใส่ปลาทู ซุปบักเขือใส่ปลาทู อันนี้แม่เนียมต้มมาแล้ว ต้มบักเขือกับปลาทูกับปลาร้ากับพริก ต้มใส่กันเลย บักเขือสุก บักเขือเปื่อยแล้วก็แยกออกมา แกะก้างปลาทู เตรียมพร้อมที่จะตำ เอามาบัดนี้เฮามาตำ ตำพริก พริกที่เฮาต้มนำกันกับบักเขือกับปลาทูล่ะ ตำ ปลาทูแกะก้างดีๆ เด้อ เอาก้างออกให้หมด เอาปลาทูลงไปตำกับพริกบัดนี้ ตำปลาทูก่อน ตำปลาทูแล้วก็เอาบักเขือลง ยายบ่ตำแหลกเด้ อยากให้ปลาทูมันตำพอบุบๆ นี่ละ บ่ต้องเอาแหลก บัดนี้ก็บักเขือลง บักเขือที่เฮาต้มแล้วล่ะ ตำบัดนี้ ซุปบักเขือใส่ปลาทู บักเขือก็บ่ต้องละเอียดดอก ให้มันมีเนื้อบักเขือจักหน่อย ยามเอาข้าวเหนียวคุ้ยนี่มันจั่งเป็นตาแซ่บ บัดนี้ตอนปรุงเด้บัดนี้ น้ำปลาร้าที่เฮาต้มใส่บักเขือนี่ ก็ตักมาประมาณในนี่ละ พออูจุนี่ เอาจักทัพพีเคิ่ง เอา ใส่ผงชูรสบัดนี้ ชูรสก็อย่าเกินช้อนชาเด้อ เพราะว่ายายบ่กินผงชูรสหลาย น้ำปลาไปจัก เอาจักเคิ่ง เคิ่งช้อนโต๊ะพอ ยายใส่ข้าวคั่วเด้ ใส่ข้าวคั่วนำ ใส่ข้าวคั่วนำให้มันหอม เอา 1 ช้อนโต๊ะข้าวคั่ว นี่ใส่ไปเลยบัดนี้ ก็มีหอมแดงกับใบหอม ใส่ไปเลย ตำให้เข้ากันบัดนี้ สไตล์แม่เนียมบ่มีหยังยาก ง่ายทุกเมนู เฮาก็ซิมเบิ่งเอาเด้อ ผู้ใดกินเค็มหยังก็เติมเอา มักนัวหลายก็เติมผงชูรสลงไป อาหารบ้านเฮาเฮ็ดบ่ยาก นี่ ส่ำนี้ก็กินได้แล้ว กับข้าวเหนียวคุยเลยบาดนี้ ง่ายบ่ ซุปมะเขือใส่ปลาทู สูตรแม่เนียมเด้อ เฮ็ดกินเบิ่งเด้อ พู้นน่ะ ซุปมะเขือใส่ปลาทู อาหารบ้านๆ เฮา เฮาต้องอยู่ให้ได้เด้อ เศรษฐกิจมันสิเป็นจั่งใดก็ซ่าง เฮาต้องอยู่ให้ได้ ให้กำลังใจทุกๆ คน รวมให้กำลังใจเจ้าของพร้อม โอเคเนาะ มื้อนี้ก็กินซุปบักเขือ กับข้าวเหนียวคุยคำใหญ่ๆ แซ่บๆ อยากกินกับผักหยังก็หามา บ่มีผักก็กินแต่ซุปบักเขือก็ได้ โอเคนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ